เคล็ดลับในการรักษาศีลแบบวิธีง่ายๆ ธรรมโอสถ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง คนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง แนะนำให้ ตั้งใจรักษาศีลให้ครบห้าข้อ วันละสามชั่วโมง ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าในเวลาเท่านี้ จะอย่างไรก็ตามจะไม่ยอมลดละละเมิดศีลเด็ดขาด ถ้าเธอปฏิบัติได้ดังนี้ ไม่เกินสามเดือน มีหวังรักษาศีลห้า ครบทุกสิกขาบท ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะการระมัดระวังศีลทั้งห้าข้อ วันละสามชั่วโมงนั้น เป็นการทรงฌาน ในศีลานุสติ วันละสามชั่วโมง เพราะเป็นอนุสติ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาภาวนา เอาใจคอยระวัง ไม่ให้พลั้งพลาด เท่านี้ก็เป็นฌานแล้ว คำว่าฌานนั้น ความหมายจริงๆก็คือ อารมณ์ชิน คือมีอารมณ์ทรงอย่างนั้นเป็นปกติ อย่างพวกเราชินกับความทุกข์จนไม่เข้าใจว่ามันเป็นความทุกข์ นั่นก็คือความหิว ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ เป็นต้น มีทุกวันจนชิน เลยไม่เข้าใจว่าเป็นทุกข์ เห็นเป็นของธรรมดาไป คำว่าฌานก็เหมือนกัน มีอารมณ์ปกติจนไม่มีอะไรให้ต้องระวัง หรือมีความหนักใจ ส่วนคนที่มีกำลังใจเข้มแข็งน้อย หรือที่เรียกว่ามีกำลังใจค่อนข้างอ่อนแอ แต่มีแววที่พอจะทำได้ ให้เลือกปฏิบัติ เอาจริงเอาจังเป็นข้อๆที่พอจะทำได้ ให้เอาชนะจริงๆ ข้อใดข้อหนึ่งไปเลย เมื่อชนะข้อใดข้อหนึ่ง แน่นอนแล้วค่อยๆเลือกเอาข้อที่เห็นว่าง่าย ไม่นานเท่าไหร่ก็จะชนะหมดทุกข้อ สำหรับศีล บางทีญาติโยมจะหนักใจ ก็ไม่เป็นไร วันหนึ่งรักษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้ ก็รักษาวันละสามชั่วโมง มันเป็นศีลเรารักษาได้จริงๆ ด้วยการอดใจจริงๆ หนึ่งชั่วโมงมันก็เป็นศีล ถ้าวันหนึ่งเรารักษาได้จริงๆ ใครจะด่าจะว่าจะทำอะไรก็ช่างมัน ช่างมัน ช่างมันหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วเหลือ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ด่าดะใช่ไหม อย่าลืมว่าไอ้วันละหนึ่งชั่วโมงนี่ มันจะกดอารมณ์ลงไปเรื่อยๆ ไม่ช้า มันก็เต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าน้ำฝนตกลงมาทีละหยดละหยาด สามารถทำให้ภาชนะเต็มได้ฉันนั้น การอดใจหรือการทรงใจในอำนาจของศีล วันหนึ่งเราได้หนึ่งชั่วโมง ต่อไปอารมณ์มันก็ชิน มันก็เป็นสองชั่วโมง สามชั่วโมง ห้าชั่วโมง สิบชั่วโมง ไปตามสภาพ ฉะนั้น สามชั่วโมงนี่ ฉันจะทรงศีลห้าให้ทรงตัว การระมัดระวังอย่างนี้ อย่าลืมนะ ท่านผู้นั้นเป็นผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน วันละสามชั่วโมง แล้วก็ทำอย่างนี้ หลายคนมารายงานไม่ถึงสามเดือน ศีลห้าครบถ้วนตลอดวัน